สวัสดีครับ ผมสมบัติครับ วันนี้อยากชวนทุกคนคุยกันแบบสบายๆ เรื่องหนึ่ง ที่ผมเชื่อว่าคนวัยเราหลายคนกำลังเผชิญอยู่ทุกคืน นั่นก็คือ ทำไมยิ่งอายุมากขึ้น เราถึงยิ่งนอนไม่ค่อยหลับ ทั้งที่เมื่อก่อนล้มตัวลงนิดเดียวก็หลับปุ๊บ ตื่นเช้ามาสดชื่น แต่พออายุเข้าเลข 6 เลข 7 หลายคนรวมถึงตัวผมด้วย กลับพบว่า พอหัวถึงหมอนที่ไร ใจก็ยังตื่นอยู่ เหมือนมีเรื่องบางอย่างค้างคาอยู่ทุกคืน ผมน่ะ เคยเป็นอยู่ช่วงหนึ่งครับ นอนพลิกไปมา เหมือนร่างกายอยากหลับ แต่หัวใจยังไม่ยอมพัก เหมือนมันยังทำงานต่อ ทั้งที่ไฟในบ้านดับหมดแล้ว จนผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่า ปัญหาการนอนไม่หลับของคนวัยเรา ไม่ได้เริ่มต้นที่ร่างกายอย่างเดียว แต่เริ่มที่ใจที่ยังไม่ยอมวางต่างหาก และวันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาค่อยๆคลี่ มาค่อยๆเข้าใจเรื่องนี้ไปพร้อมกันครับ เพราะบางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ยา แต่อยู่ที่วิธีที่เราให้ใจได้พักจริงๆ ครับ หลังจากคืนนั้นที่ผมนอนไม่หลับทั้งคืน ผมเริ่มสังเกตตัวเองมากขึ้นครับ ว่าจริงๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ร่างกายผมก็เหนื่อยนะ ทำงานบ้านก็ทำ เดินออกกำลังกายก็เดิน แต่พอหัวถึงหมอน ใจกลับเหมือนเปิดสวิตช์ใหม่ คิดเรื่องเดิมวนไปวนมา ทั้งเรื่องลูก เรื่องหลาน เรื่องสุขภาพ เรื่องเงินทอง บางเรื่องไม่ได้ใหญ่โตอะไรด้วยซ้ำ แต่พออยู่ในความเงียบของกลางคืน มันกลับดังขึ้นอย่างประหลาด ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันครับ วันหนึ่งผมมีโอกาสไปคุยกับพระอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านฟังเงียบๆ แล้วถามเพียงคำเดียวว่า ตอนนี้โยมเหนื่อยแต่ร่างหรือเหนื่อยแต่ใจ คำถามนั้นเหมือนลมเย็นพัดเข้ามาเลยครับ เพราะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยอมรับกับตัวเองว่า ผมไม่ได้แค่ร่างกายล้า แต่ใจผมนั่นแหละที่ยังไม่หยุดพัก แม้ร่างกายจะอยากหลับแค่ไหนก็ตาม ท่านบอกผมว่า คนวัยเรามักดูแลร่างกายมากขึ้น แต่ลืมดูแลใจ เพราะคิดว่า ใจก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ แต่ความจริงไม่ใช่เลยครับ ใจยิ่งแก่ ยิ่งไว ยิ่งเปราะบางต่อความคิด ยิ่งเก็บเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ยิ่งเก็บเรื่องที่แก้ไม่ได้ไปคิดซ้ำจนกลายเป็นภาระที่หนักกว่าของจริงเสียอีก คืนนั้นผมกลับบ้านโดยความรู้สึกใหม่ เหมือนค้นพบต้นเหตุที่แท้จริงของการนอนไม่หลับของตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเริ่มเรียนรู้ว่า ถ้าอยากนอนให้หลับจริงๆ เราต้องเริ่มต้นจากการให้ใจได้หยุดทำงานก่อนครับ หลังจากได้ฟังคำของพระอาจารย์ วันนั้นผมเลยตัดสินใจลองทำสิ่งหนึ่งครับ ผมหยุดโทษอายุ หยุดโทษร่างกาย แล้วหันกลับมามองใจตัวเองแบบตรงไปตรงมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ว่ามันกำลังกอดอะไรไว้แน่น จนไม่ยอมพัก สิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบคือ คนวัยเรามักมีภาระเงียบที่ไม่เคยพูด แต่เก็บไว้คิดคนเดียวตอนกลางคืน บางทีเป็นห่วงลูก แต่ไม่อยากบอก เพราะกลัวเขากังวล บางทีเป็นเรื่องเงิน แต่ก็ไม่อยากขอใคร บางทีเป็นความเจ็บป่วยที่ไม่อยากรบกวนใครให้ช่วย และบางทีก็เป็นเพียงความคิดเก่าๆ ที่เรายังไม่เคยยอมปล่อยจริง ๆ ครับ ผมเคยคิดว่าปัญหาเหล่านี้เล็กน้อย แต่ความจริงคือมันเหมือนก้อนหินเล็กๆ ที่วางทับบนหัวใจทีละก้อน วันหนึ่งมันก็หนักจนร่างกายสั่งให้เราหลับ แต่ใจกลับลืมวิธีวางไปเสียแล้ว คืนหนึ่งผมนั่งอยู่ริมเตียง มองไฟสลัวในห้อง แล้วลองถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้ใจเราถืออะไรไว้หนักที่สุด ทันทีที่ผมถาม ใจผมตอบเลยครับ ไม่ใช่ความเจ็บป่วย ไม่ใช่อายุ แต่เป็นเรื่องที่ผมไม่ได้ยอมวางมันลงต่างหาก บางอย่างแก้ไม่ได้ แต่ผมยังเก็บ บางอย่างหมดหน้าที่แล้ว แต่ผมยังผูก บางอย่างเป็นเพียงความกลัวที่สร้างขึ้นเอง แต่ผมกลับเชื่อมันมาตลอด ตอนนั้นเองผมได้ข้อคิดที่เปลี่ยนคืนของผมไปเลยครับ ไม่ใช่สติที่ทำให้เราตื่น แต่คือความกังวลที่เราไม่ยอมวางต่างหาก และเมื่อรู้แบบนี้ ผมก็เริ่มต้นลองวิธีหนึ่งที่ง่ายมาก แต่ช่วยผมได้เยอะจนอยากให้ทุกคนได้ลองเหมือนกันครับ นั่นคือการเตรียมใจให้พร้อมก่อนนอน ซึ่งเดี๋ยวตอนต่อไป ผมจะชวนทุกคนทำทีละขั้น แบบอบอุ่นๆ และทำได้จริงในทุกคืนครับ หลังจากที่ผมเริ่มสังเกตใจตัวเองอย่างจริงจังแล้ว ผมก็พบว่า การจะนอนหลับให้ดีไม่ได้ขึ้นกับเตียงนุ่ม หรือหมอนใบใหม่อย่างเดียวเลยครับ แต่มันขึ้นอยู่กับสภาพใจก่อนเข้านอนต่างหาก พระอาจารย์เคยบอกผมว่า ก่อนนอนให้ถามตัวเองว่าวันนี้เรายกของหนักไว้ในใจหรือเปล่า ตอนแรกผมไม่ค่อยเข้าใจว่า ของหนักที่ว่าคืออะไร แต่พอเวลาผ่านไป ผมถึงรู้ว่า ของหนักที่แท้จริงไม่ใช่กระเป๋าหรือข้าวของ แต่คือความคิด ความกังวล ความค้างคาใจ ที่เราไม่เคยยอมวางมันลงเลยต่างหาก ผมสังเกตว่า คนวัยเรา เวลาเจอปัญหาในแต่ละวัน เราอาจไม่ได้พูดออกมา แต่เก็บงมไว้ในใจแบบเงียบๆ ไม่ได้บอกลูกว่าเรากังวลเรื่องสุขภาพ ไม่ได้บอกคู่ชีวิตว่าเรากลัวตัวเองเป็นภาระ ไม่ได้บอกใครว่าเราน้อยใจหรือล้า เรากลัวรบกวนคนอื่น กลัวมาทำให้ใครเป็นภาระ แต่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่า เราเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว และกลางคืนคือเวลาที่ความคิดเหล่านั้นลุกขึ้นมาทั้งหมด เงียบมากพอจนได้ยินเสียงใจของตัวเอง มืดมากพอจนความกังวลดูใหญ่ขึ้น และว่างมากพอจนเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องที่ทำให้หลับไม่ลง มีคืนหนึ่งผมนอนไม่หลับจนต้องลุกขึ้นมานั่งข้างเตียง นั่งเฉยๆในมุมมืด แล้วผมก็ถามตัวเองเบาๆว่า สมบัติ วันนี้ใจเราถืออะไรไว้หนักที่สุด ทันทีที่ผมถาม ใจผมตอบเลยครับ ไม่ใช่ความเจ็บป่วย ไม่ใช่อายุ แต่เป็นเรื่องที่ผมไม่ได้ยอมวางมันลงต่างหาก บางอย่างแก้ไม่ได้ แต่ผมยังเก็บ บางอย่างหมดหน้าที่แล้ว แต่ผมยังผูก บางอย่างเป็นเพียงความกลัวที่สร้างขึ้นเอง แต่ผมกลับเชื่อมันมาตลอด ตอนนั้นเองผมได้ข้อคิดที่เปลี่ยนคืนของผมไปเลยครับ ไม่ใช่สติที่ทำให้เราตื่น แต่คือความกังวลที่เราไม่ยอมวางต่างหาก และเมื่อรู้แบบนี้ ผมก็เริ่มต้นลองวิธีหนึ่ง ที่ง่ายมาก แต่ช่วยผมได้เยอะจนอยากให้ทุกคนได้ลองเหมือนกันครับ นั่นคือการเตรียมใจให้พร้อมก่อนนอน ซึ่งเดี๋ยวตอนต่อไป ผมจะชวนทุกคนทำทีละขั้น แบบอบอุ่นๆ และทำได้จริงในทุกคืนครับ
หลังจากที่ผมเริ่มรู้ตัวว่าต้นเหตุของการนอนไม่หลับไม่ใช่อายุ แต่เป็นภาระในใจที่ยังไม่ยอมวาง ผมก็เริ่มสังเกตพฤติกรรมของตัวเองทุกคืนแบบจริงจังขึ้นครับ ผมพบว่าก่อนจะนอน ใจผมแทบไม่เคยมีช่วงว่างเลย มันเหมือนตลาดนัดที่ยังเปิดไฟสว่างอยู่ ทั้งคนขายคนซื้อ เสียงพูด เสียงคิด วิ่งวนกันวุ่นไปหมด แม้ร่างกายจะปิดร้านแล้ว แต่ใจยังเปิดเต็มที่ 1. ใจที่คิดไม่หยุดคือร่างกายที่พักไม่ได้ ผู้สูงวัยหลายคนรวมทั้งผม มีนิสัยหนึ่งที่ติดมาตลอดชีวิตคือ เราชอบคิดมากกว่าคนหนุ่มสาว เพราะเรามีประสบการณ์เยอะกว่า ผ่านอะไรมามากกว่า เห็นทั้งความสุขและความทุกข์มานับครั้งไม่ถ้วน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครบอกเราคือ ประสบการณ์ที่มากขึ้นไม่ได้แปลว่าความกังวลจะลดลง บางครั้งมันกลับเพิ่ม เพราะเรารู้มากขึ้น คิดมากขึ้น กลัวมากขึ้น และห่วงมากขึ้นด้วยครับ มีคืนหนึ่งผมนอนอยู่ แต่สมองกลับทำงานเหมือนการประชุมที่ไม่มีวันจบ โต๊ะหนึ่งคิดเรื่องลูก โต๊ะหนึ่งคิดเรื่องเงิน โต๊ะหนึ่งคิดเรื่องเจ็บป่วย อีกโต๊ะหนึ่งคิดเรื่องวันพรุ่งนี้ ทุกโต๊ะลุกขึ้นมาพูดพร้อมกัน จะให้หลับได้อย่างไร นั่นแหละครับคือใจที่ไม่ยอมพัก 2. เมื่อใจไม่รู้จักพอ ความคิดก็จะเดินวนไม่รู้จบ ผมสังเกตว่าความคิดส่วนใหญ่ที่ทำให้ผมนอนไม่หลับไม่ใช่ความจริง แต่เป็นความกลัวที่เดาเอาเอง เช่น เพื่อว่าโรคจะกำเริบ เผื่อว่าเงินจะไม่พอ เผื่อว่าลูกมีปัญหา เผื่อว่าตัวเองจะเป็นภาระ คำว่าเผื่อนี่แหละครับ ตัวดีเลย เก่งกว่ายานอนหลับซะอีก เพราะมันทำให้เราตื่นทั้งคืน พระอาจารย์เคยพูดว่าตัวปัญหาแท้จริงทำให้เราตื่นคืนเดียว แต่ความคิดของเราทำให้เราตื่นทั้งชีวิต ยิ่งคิดยิ่งกลัว ยิ่งกลัวยิ่งไม่หลับ ยิ่งไม่หลับก็ยิ่งกลัวมากกว่าเดิม มันเป็นวงจรที่น่ากลัว แต่ก็แก้ได้ครับ 3. ความเงียบของกลางคืนทำให้สิ่งที่เรากดไว้ดังขึ้น ตอนกลางวันเรามีงาน มีคน มีเสียง มีสิ่งให้ทำใจ เราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาพูดออกมา แต่พอถึงกลางคืนทุกอย่างเงียบลง เหลือแต่ตัวเรากับใจของเรา และเรื่องที่เราเคยกดไว้ก็ลอยขึ้นมาชัดขึ้น เหมือนเสียงสะท้อน ผมเคยนั่งอยู่ในความมืด แล้วรู้สึกเหมือนความคิดกำลังเดินเข้ามาหาผมทีละอย่าง เหมือนวิ่งมารุมล้อม บางเรื่องเก่าเป็น10 ปี บางเรื่องไม่เคยเกิดขึ้น บางเรื่องไม่ใช่เรื่องเราเลย แต่ใจกลับดึงมาเก็บไว้ทั้งหมด นั่นทำให้ผมเข้าใจว่ากลางคืนไม่ใช่เวลาที่เรามีปัญหาเยอะขึ้น แต่เป็นเวลาที่ใจเราเปิดรับทุกอย่างมากขึ้นต่างหาก 4. การวางใจไม่ใช่การทิ้ง แต่คือการพักชั่วคราว คนส่วนใหญ่คิดว่าการวางใจคือการไม่สนใจปัญหา แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ วางใจคือการยอมพักชั่วคราว เหมือนยกกระเป๋าหนักลงข้างตัว ไม่ใช่เอาไปทิ้ง พรุ่งนี้ค่อยถือใหม่ก็ได้ คืนนี้ขอพักให้หัวใจมีอากาศหายใจบ้าง พระอาจารย์สอนผมว่าวางได้ก็หลับได้ วางไม่ได้ก็ต้องแบกแม้ตอนนอน ผมฟังแล้วรู้สึกเหมือนโดนเปิดสวิตช์เลยครับ เพราะมันจริงทุกคำ และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมค้นพบวิธีแก้นอนไม่หลับจากด้านใน ผมเริ่มใช้ชีวิตตอนกลางคืนต่างจากเดิม ไม่ใช่เอามือถือมาดู ไม่ใช่เปิดทีวีเพื่อกลบความคิด แต่ผมเริ่มหันมาค่อยๆประคองใจก่อนเข้านอน ผมจะเล่าให้ฟังทีละวิธีนะครับ ตั้งแต่วิธีที่ช่วยระบายความคิด วิธีที่ชะลอความกังวล วิธีที่ช่วยให้ใจค่อยๆผ่อน จนถึงวิธีที่ทำให้ร่างกายและใจรู้พร้อมกันว่า ถึงเวลาพักแล้วนะ หลังจากที่ผมเริ่มตระหนักว่า การนอนไม่หลับไม่ได้เกิดจากอายุอย่างเดียว แต่เกิดจากใจที่ยังไม่ยอมวาง ผมก็เริ่มทดลองเปลี่ยนพิธีกรรมก่อนนอนของตัวเองใหม่ทั้งหมดครับ ผมสังเกตว่าตัวเองมีนิสัยเหมือนหลายคนคือ พอใกล้เวลานอน เราก็พยายามทำให้ร่างกายพร้อม เช่น อาบน้ำ ปิดไฟ ล้มตัวลงบนเตียง แต่สิ่งที่เราไม่ค่อยทำเลยคือทำให้ใจพร้อมนอน ซึ่งนี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจหลัก เพราะต่อให้ห้องมืดแค่ไหน เตียงจะดีแค่ไหน ถ้าใจยังเสียงดังอยู่ เราก็หลับไม่ได้อยู่ดี ผมเริ่มต้นด้วยการให้ความสำคัญกับช่วง 10 นาทีสุดท้ายก่อนนอนมากขึ้น เพราะพระอาจารย์เคยบอกว่า ก่อนหลับ 10 นาทีคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของใจ ถ้าเราใช้ช่วงนี้ดีๆ ความฝันก็พัก ความคิดก็เบา และใจจะนอนง่ายขึ้นมาก ตอนแรกผมไม่ค่อยเข้าใจ แต่พอลองทำจริง ๆ ก็เห็นผลชัดเจนจนต้องยอมรับว่า มันช่วยให้ผมนอนง่ายขึ้นจริงแบบไม่มีอะไรซับซ้อนเลย คืนแรกหลังกลับมาจากวัด ผมลองนั่งบนเตียงในความสลัว ไม่เปิดโทรศัพท์ ไม่เปิดเสียงอะไรทั้งนั้น ผมนั่งเงียบๆ แล้วถามตัวเองเหมือนที่พระอาจารย์บอกว่า วันนี้ใจเราถืออะไรอยู่ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็น่าแปลกครับ เพราะแค่ผมเริ่มถาม ใจมันก็เริ่มยอมตอบอย่างซื่อๆว่า เรากำลังกังวลอะไรบ้าง บางเรื่องเล็กจนน่าตลก บางเรื่องใหญ่จนผมแอบกลัว แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือ ผมเพิ่งรู้ว่าในแต่ละวันใจเราเก็บเรื่องค้างไว้เยอะจนเราไม่รู้ตัวเลย ราวกับมีตะกร้าอยู่ใบหนึ่ง ที่เราหย่อนความกังวลลงไปเรื่อยๆทุกวัน โดยไม่เคยหยิบออกเลย พอถึงกลางคืน ตะกร้านั้นก็หนักจนเราหลับไม่ได้
ผมนั่งฟังใจตัวเองแบบนั้นอยู่พักหนึ่ง แล้วลองทำตามสิ่งที่พระอาจารย์สอน นั่นคือ ให้ยอมวางชั่วคราว ไม่ใช่แก้ ไม่ใช่ตัดสิน ไม่ใช่บอกตัวเองว่าไม่ควรคิด แต่เพียงแค่ยอมรับว่ามันอยู่ด้วยกันทั้งวันแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาวางมันลงก่อน เหมือนวางของหนักข้างตัว ผมก็พูดเบาๆในใจว่า พอแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้นะ แค่ประโยคเดียว ความรู้สึกมันเปลี่ยนทันทีครับ เหมือนมีใครมานั่งข้างๆ แล้วจับไหล่เราเบาๆ ให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา คืนนี้คุณมีสิทธิ์พักได้เหมือนกัน ผมอยากชวนทุกคนค่อยๆทำสิ่งนี้ด้วยกันทุกคืน เพราะมันไม่ใช่เทคนิค แต่เป็นการฝึกให้ใจได้กลับบ้านก่อนร่างกายจะพักจริง ๆ และตอนต่อไปผมจะเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากผมเริ่มฝึกแบบนี้ครบ1สัปดาห์ มันเปลี่ยนวิธีที่ผมมองการนอนไปทั้งชีวิตครับ หลังจากที่ผมลองฝึกให้ใจได้วางก่อนนอนต่อเนื่อง1สัปดาห์ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การหลับปุ๊บทันทีแบบเด็กหนุ่ม แต่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ผมรู้สึกได้ลึกๆว่าใจมันเริ่มเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่จะพักจริง ๆ ไม่ใช่พักแค่ร่าง แต่พักทั้งความคิดและความรู้สึกที่เราเก็บสะสมมาตลอดทั้งวัน ผมเริ่มสังเกตว่า เดิมทีตอนหัวถึงหมอน ใจผมจะเหมือนลิงที่เพิ่งถูกปล่อยจากกรงกระโดดไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้แบบไม่ยอมหยุด แต่หลังจากฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใจกลับค่อยๆช้าลงเหมือนเด็กที่กำลังง่วง แล้วเกาะแขนเรานิ่งๆ เพื่อให้เราพาเขาเข้านอน ความคิดที่เคยดังมากก็เริ่มกลายเป็นเสียงไกลๆ ไม่ใช่หายไปทันทีนะครับ แต่มันเบาพอที่ผมจะไม่ต้องลุกขึ้นมานั่งทบทวนมันจนถึงตี 2อีกต่อไป
สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจที่สุดคือ ผมเพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมาผมใช้ความคิดมากเกินไป จนใจไม่เคยได้พักเลยแม้แต่วันเดียว ตลอดชีวิตผมแก้ปัญหาด้วยการคิด พอเจอความกังวลผมก็คิด พอเจอความเจ็บปวดผมก็คิดอีก เราถูกสอนมาตลอดว่า คิดไว้ก่อนดี คิดมากไม่เสียหาย แต่ในความเป็นจริง ความคิดที่ไม่รู้จักหยุดนี่แหละครับ ที่ทำร้ายเราจนเรานอนไม่หลับมานับไม่ถ้วนคืน และมันไม่ได้แสดงตัวด้วยเสียงดัง แต่มาแบบแผ่วๆลึกๆ เหมือนน้ำที่ค่อยๆไหล จนเราไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกพัดไปเรื่อยๆจนไม่มีโอกาสได้พักหายใจ มีคืนหนึ่งผมนอนฟังเสียงพัดลมอยู่เงียบๆ แล้วอยู่ๆผมก็รู้สึกว่า อ้าว นี่มันความเงียบที่ผมไม่ได้สัมผัสมานานเท่าไหร่แล้วนะ ไม่ใช่ความเงียบของห้อง แต่เป็นความเงียบของใจ ผมเริ่มรู้สึกว่าการนอนไม่ใช่การทำให้ร่างกายหยุด แต่เป็นการยอมให้ใจวางลง เหมือนเราวางของหนักจากบ่าลงบนพื้น แล้วหายใจลึกๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง ตอนนั้นผมเข้าใจทันทีว่าทำไมพระอาจารย์ถึงบอกว่า คนนอนไม่หลับไม่ใช่เพราะเหนื่อยน้อย แต่เพราะใจยังจับของหนักแน่นเกินไป ซึ่งผมรู้สึกตรงเลยครับ เพราะผมไม่เคยรู้ตัวว่าตัวเองกำลังกอดอะไรอยู่แน่นขนาดนั้น จนวันที่เริ่มถามตัวเองจริง ๆ ว่า ถืออะไรอยู่ ใจมันถึงค่อยๆ คลายมือออกทีละนิด สัปดาห์นั้นผมยังค้นพบอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นคือ ใจของคนวัยเราไวต่อความกลัวมากกว่าที่เรายอมรับ ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเราผ่านอะไรมามาก ผ่านความสูญเสีย ผ่านวันที่ร่างกายไม่เหมือนเดิม ผ่านความไม่แน่นอนของชีวิต เพราะถึงตอนกลางคืน ความกลัวพวกนี้มักลอยขึ้นมาหาเราเหมือนเงาที่เข้มขึ้นในความมืด แต่เมื่อใจผมเริ่มฝึกวางใจ ผมพบว่าเงาก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันเป็นแค่สิ่งที่ใจเราสร้างขึ้นมาเอง จากความไม่มั่นคงภายใน ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดที่ต้องรีบแก้ตอนนี้ และเมื่อใจเริ่มสงบ ผมก็เริ่มเห็นความจริงที่ชัดขึ้นกว่าเดิมว่า การนอนคือของขวัญที่ใจจะได้รับก็ต่อเมื่อเรายอมให้มันได้รับ ไม่ใช่บังคับ ไม่ใช่ฝืน ไม่ใช่คาดหวัง แต่เป็นการยอมให้ตัวเองได้พักแบบที่ไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องคิดว่าเราต้องเข้มแข็งต่อไป ไม่ต้องคิดว่าเราต้องกังวลคนอื่นก่อนตัวเอง เพราะคืนหนึ่งหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่ใจเรามีสิทธิ์เป็นของตัวเอง โดยสมบูรณ์แบบที่ไม่ต้องตอบโจทย์ใคร ผมเริ่มเชื่อแล้วครับว่า ถ้าเราฝึกให้ใจรู้จักการวาง เราจะหลับได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องต่อสู้กับความคิด ไม่ต้องบังคับตัวเอง และไม่ต้องอาศัยยาหนักๆมาเป็นตัวช่วยเสมอไป เพราะสุดท้ายการหลับคือการปล่อย ไม่ใช่การพยายาม ต่อไปผมจะพาทุกคนไปสู่การฝึกแบบลึกขึ้นว่า จะทำยังไงให้ใจเรียนรู้สัญญาณพัก จนหลับเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องบอกมันซ้ำๆทุกคืนครับ หลังจากที่ผมได้ลองทำวิธีที่พระอาจารย์แนะนำอย่างสม่ำเสมอ ผมเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ลึกกว่าแค่การนอนหลับครับ ผมสังเกตตัวเองว่าเริ่มใจเย็นขึ้น ไม่ใจร้อนกับเรื่องเล็ก ๆ เหมือนเมื่อก่อน ไม่สะดุ้งง่าย ไม่คิดวนไปวนมามากเหมือนเดิม ที่สำคัญคือผมเริ่มมองทุกอย่างด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น
ทั้งต่อคนอื่นและต่อตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนวัยเรามักจะลืม ผมรู้สึกเหมือนใจผมเริ่มเติบโตขึ้นอีกรอบ ทั้งที่อายุจะมากขึ้นเรื่อยๆก็ตาม และผมก็ได้เรียนรู้ว่าความแก่ไม่ได้แปลว่าเราต้องแข็งทื่อ ไม่ได้หมายความว่าหัวใจต้องเฉาตามอายุที่เพิ่มขึ้น แต่มันหมายความว่าเรามีโอกาสเข้าใจใจตัวเองได้ลึกกว่าเมื่อก่อนต่างหาก คืนหนึ่งผมนั่งเงียบๆอยู่ปลายเต็นท์มองความมืดที่ค่อยๆ กลืนแสงสุดท้ายของวัน แล้วความคิดหนึ่งก็ลอยขึ้นมาในใจ แบบไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบังคับ มันเป็นความคิดที่เรียบง่ายมาก แต่ผมจำแม่นและรู้เลยว่ามันคือจุดเริ่มต้นของบทสรุปในเรื่องนี้ ผมคิดว่า แท้จริงแล้ว การนอนไม่หลับไม่ได้เป็นศัตรูของเราเลย มันเป็นแค่เสียงที่ใจของเรากำลังร้องบอกว่า ฉันเหนื่อยแล้วช่วยฉันหน่อย พอนึกแบบนั้นน้ำหนักของความรู้สึกทั้งหมดก็เหมือนเบาลงทันทีครับ ผมไม่มองตัวเองเป็นคนมีปัญหา ไม่มองความนอนไม่หลับเป็นความผิดปกติ แต่ผมมองมันเหมือนสัญญาณไฟเล็ก ๆ ที่กระพริบเตือนเราว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องกลับมาอยู่ข้างใจตัวเองสักที เพราะทุกปีที่เราแก่ขึ้น เรามักดูแลร่างกายมากขึ้น ตรวจสุขภาพมากขึ้น กินยามากขึ้น แต่มีอยู่อย่างเดียวที่เราละเลยมากที่สุดเสมอมา คือสุขภาพใจของเราเอง ซึ่งจริงๆ แล้วมันคือรากของทุกอย่าง ทั้งความคิด การนอน การหายใจ และความสงบที่เราตามหามาตลอดชีวิต และผมก็เริ่มเข้าใจชัดขึ้นว่า คนวัยเรานอนไม่หลับ ไม่ใช่เพราะแก่ แต่เพราะใจที่แบกมาเป็น10 10 ปี เพิ่งยอมรับว่ามันหนักจริง ๆ ก็ในวัยนี้เองครับ ผมอยากจะบอกกับทุกคนจากใจเลยครับว่า การนอนไม่หลับไม่ใช่ความผิดของคุณ มันไม่ใช่จุดอ่อน ไม่ใช่อาการแก่ ไม่ใช่เพราะร่างกายเสื่อม แต่มันคือช่วงเวลาที่ใจของคุณต้องการความอ่อนโยน มากกว่าที่คุณเคยมอบให้มันตลอดชีวิตที่ผ่านมา ผมเคยคิดว่าความแข็งแกร่งคือการอดทน แต่ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง คือการรู้จักพักเมื่อใจอ่อนล้า เพราะคนที่รู้จักพักคือคนที่ยังเดินต่อได้แบบสง่างามที่สุด และเมื่อผมเริ่มพาตัวเองมาสู่จุดที่ใจได้พักจริง ๆ ผมก็พบว่าสิ่งที่ตามมาคือ การนอนที่ง่ายขึ้นเป็นธรรมชาติ หลับด้วยความผ่อนคลาย ไม่ใช่หลับด้วยความพยายาม ไม่ใช่หลับเพราะหมดแรง แต่หลับเพราะใจมันเต็มใจที่จะหลับ คืนนั้นผมตื่นมาแล้วรู้เลยว่า การนอนหลับอย่างสงบ ไม่ใช่เรื่องของเตียง ไม่ใช่เรื่องของไฟ ไม่ใช่เรื่องของอายุ แต่มันคือเรื่องของหัวใจที่ได้รับการโอบกอดอย่างอ่อนโยน ก่อนจะวางทุกอย่างลงจริง ๆ และนี่แหละครับ คือบทสรุปของเรื่องทั้งหมดที่ผมอยากฝากเอาไว้ ในฐานะเพื่อนสนิทที่เดินทางมาถึงวัยนี้เหมือนกัน ยิ่งอายุมาก เราไม่ได้ต้องการการนอนที่เร็วขึ้น แต่ต้องการใจที่เบาขึ้น ยิ่งเรารู้จักวาง ยิ่งเราหลับง่าย ยิ่งเราให้อภัยตัวเองมากขึ้น ใจยิ่งพักเป็น และยิ่งเราอ่อนโยนกับใจตัวเองมากเพียงใด ชีวิตก็จะอ่อนโยนกับเรามากเพียงนั้น คืนนี้หากคุณนอนลงแล้วยังรู้สึกว่าความคิดยังวิ่งอยู่ ผมอยากให้คุณลองพูดกับใจเบาๆ เหมือนที่ผมทำว่า พอแล้วนะ วันนี้เหนื่อยมากแล้ว พักได้แล้วนะ คุณจะรู้เลยว่า ใจมันจะค่อยๆ ยอม เงียบลง ช้าลง และพร้อมหลับลงอย่างสงบในที่สุด ขอบคุณที่นั่งฟังจนจบตอนนี้นะครับ และเหมือนเดิมครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามให้ช่องสูงวัยต้องรู้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องสำคัญที่ผู้สูงวัยต้องรู้ครับ